รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เราเดินมาพร้อมความสดใสเดินทางตามฝันที่วาดเอาไว้ จะมีกันและกันให้อุ่นใจแค่มีเธอกับฉันเขาว่าเพื่อนไม่หวั่นไหวรักดีๆฉันมีความหมายความทรงจำไม่มีวันเลือนหายถ้าฉันก้าวซ้ายเธอก็ก้าวซ้ายให้โลกนี้กอดเราเอาไว้โลกที่เป็นฝันของเรา
สนับสนุนโดย True Vision Now ผลิตภัณฑ์นมสเตอริไลซ์ตราดัชมิล
เคยสังเกตไหม ทุกครั้งที่เราได้ใช้เวลาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ หรือแค่การพูดคุยเล็กน้อย มันก็จะเกิดความสงบเล็กๆในหัวใจ เหมือนได้กลับมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย อบอุ้ม และเต็มไปด้วยความสุขแบบที่อธิบายไม่ได้ ความสุขเล็กๆที่ได้อยู่ใกล้กัน มันไม่เคยธรรมดาเลย ถึงแม้ว่าเธออาจจะไม่รู้ หรือไม่เคยมองเห็นในแบบเดียวกันก็ตาม แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคนที่แอบรักอย่างฉัน
ถามแล้วหน่อยดิเอาแบบจริงๆจังๆเลยในฐานะที่แบบว่านอนห้องเดียวกัน ส่งไวบีให้ใคร
พูดได้เหรอ
เอ้าก็อยู่กันแค่นี้ เพราะคนอื่นก็ยังไม่ได้ลงมา
บอกของปอนก่อนนี่
ฝังฉุบ หนึ่งสองสาม
นี่ไงเห็นไหม
ชนะบอก มาบอกมากัน
ก็
เดาได้ไหมเดาได้ไหมเดาได้ปะ
เดาชื่อมาเลยเดาชื่อมา
พี่ชาร์ก
พี่ชาร์ก
ทำไมถึงส่งให้เขา
ก็วันแรกที่เข้ามาไง แล้ว แบบ
แล้ว
first impression พี่ชาร์กเขาน่ารักดีแล้วชอบเวลาที่เขาพูดเพราะๆแล้วแบบว่า แบบไม่นี่หรอแบบ จั๊กจี้หัวใจอ่ะ
อ่ะ
แน่
เออจักรจี้จริง
แล้วปอนส่งให้ไง
ๆอ่ะลองเดาลองเดาให้ทาย
น้องเจไงน้องเจ
ไม่ใช่
เห็นเล่นด้วยกันบ่อยพี่บีม
ไม่ใช่
ทีโน่อะ
พี่ชาร์ก เซอร์ไพรส์ปะ นอนห้องเดียวกันไม่พอส่งให้คนเดียวกันอีก เซอร์ไพรส์ไหม
ทำไมอะ
ก็เพราะว่าเวลาเจอเขาครั้งแรกแล้วเขาพูดนะครับนะครับมันก็จี้หัวใจแบบ
ของฉัน
อ้าวก็ไม่ได้เหรอแบบเราชอบหน้าที่เดียวกันไงตรงเดียวกันไงไม่ได้เหรอ
ของฉัน
คุยอะไรกันครับหนุ่มๆ
คุยเรื่องตกปลาอยู่
ตกปลา
ขึ้นมามานี่มามานี่มา มานั่งคุยกัน
ไม่ก็คิดก็
อ้าว
ช่วยกินหน่อย
เนาะ
คุยอะไรกัน
เพิ่งมาเหมือนกันเนี่ย
สารทุกข์สุขดิบกันเลยว่าเป็นไงมาไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> กลับมา
นี่ถามฉันอยากรู้คือ
คุยกันเลย
วันนั้นที่เธอไปกับทีโน่มา เธอทำอะไรบ้างฉันอยากรู้ conversation
เออผมก็อยากรู้นะวันนั้นนะ
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ดินเนอร์
เอออยากรู้เหมือนกันไปตั้งใจฟังละ
ก็ คุยแบบทั่วไปเลยแบบว่า เรื่องแบบเรื่องส่วนตัวแบบสเปคหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งแต่ Spin Off Love ใช่ไหมครับก็หลังจากนั้นก็น้องแบบแอบมีสเปซบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย คิดกลัวน้องเขาอึดอัดหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นแต่ว่าจริง
เอ๊ะ
ตอนนี้ก็ชอบอีกคน
อุ๊ย
แสดงว่า
แป๊บนึงตั้งใจฟังก่อนมา
อุ้ยหักเหลี่ยมหักเหลี่ยม
ส่งไวบี้ให้ใครอะส่งไวบี้ให้ใคร
ส่งให้เดา
ให้ได้
เดี๋ยวนะ
ให้คนละชื่อให้คนละชื่อลองดู
เจ
อ่ะตัดหนึ่ง
โอ้โห
ตัด
แสดงว่าตัวเองได้
ไม่ใช่ไง
เอาถามก่อนตัวเองได้ไวบี้หรือเปล่า
เดา
เอากลับมาคำถามเดิมเอากลับมาคนนี้ก่อนกลับมาคนนี้ก่อน
เดาต่อเป็น
พี่ชาร์ก
อย่าพึ่ง
เฮ้ยหมดสิทธิ์แล้วคุณหมดสิทธิ์แล้ว
พี่บีมอ่ะพี่บีม
เฮ้ย
ใช่เหรอ
แต่ว่า
อายุเยอะกว่าไง
ไม่ใช่ว่าโนไม่ดีนะแบบว่าเราก็ตั้งใจเลือกเขาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอคุยเราก็เลยแบบก็อยากชอบพี่บีมมากกว่า
แล้วมีโอกาสไหมที่แบบว่าถ้าสมมติได้ไปเดทอีกครั้งจะเป็นทีโน่คนเดิม
ถ้าไปอีกรอบก็ต้องเป็นพี่บีม มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วทำไมวันก่อนถึงหมุนวงล้อแล้วบอกว่าจะไปกับทีโน่
เอาจริงๆก็เขิน มันเขินแล้วมันแบบมันเพิ่งวันแรกๆเอง
อะไรถามเนี่ยถามนี่เดี๋ยวมันจะไม่ยุติธรรม
อยากรู้พี่ก่อนพี่
มา
เอานี่ก่อนผู้ชายพูดสองของฉันพูดสอง
ไม่ได้แกก่อนสิ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเฮ้
คนไปแล้ว
กลับมาก่อน
ยกลับมาเร็ว
ส่งให้ใคร
เดา
พี่ช้าง
ไม่ใช่
งั้นก็พี่ก้อง
แทงสวนเลยทีโน่
เออ
ก็ไม่ใช่
แล้วให้ใคร
พี่บีม
ขอโทษนะแล้วอยู่ห้องเดียวกัน
แล้วรู้ ไม่ แล้วรู้ไหมว่าอยู่ห้องเดียวกัน ให้พี่ชาทั้งคู่
จริงป่ะ
เดี๋ยวนะ
จริงป่ะ
อันเนี้ยอาจจะมีแบบสัมผัสได้อันเนี้ยไม่มีเลยอันเนี้ยศูนย์
ทำไมอ่ะถามจะ
เออเอาตัวเองก่อนไม่ต้องโยนไม่ต้องโยนมา
ไม่คือด้วยความที่ว่าไม่ค่อยได้คุยกับพี่เขาเลยแล้วก็เลยส่งอยากคุยผ่านจดหมายอะไรอย่างเงี้ยอยากบอกเขาอะไรบางอย่าง
ไม่คุยตรงๆเลยอ่ะ
ก็คุยแล้วเขาไม่ตอบ
อะไรครับเนี่ย
เออก็จริงก็จริง
โอเคนะมาใส่ใจเรื่องพี่เขาบ้างดีกว่าทำไมเรื่องพี่
ว่าทำไมเลือกพี่ชาร์กอะนะ ตอนที่เขาเข้ามาครั้งแรกที่เจอหน้าเขาใช่ป่ะเขาใสๆอะแบบพออยู่กับเขาแล้วก็ happy ด้วยบวกกับมันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โห เขาสุภาพไปเลยแล้วเราโอ้โหหยาบโคลนไปเลยอะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็เลยเลือกพี่ชาร์กแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเปลี่ยนไหมแต่ก็ไม่แน่หรอกบางคนมันชอบไปแล้วมันก็ต้องชอบให้สุดไงน้ำหยดลงหินทุกวันหินบอกว่าไง
เป็นแค่พี่น้อง
ปุ๋ยแรงอ่ะ
เราจะไม่ท้อกันก่อนใช่ไหมแบบคือเวลาเราให้เขาอ่ะมันก็ happy แหละเราให้ด้วยใจไงแต่พอเราเปิดของเราอ่ะทำไมไม่ได้รับบ้างเลยวะอะไรไม่ท้อบ้างเหรอ
ไม่ท้อเดี๋ยววันหน้าก็เป็นของเราปะ
ไม่รู้อ่ะมันต้องมีสักวันแหละเออเนาะ ใช่ปะล่ะ
พี่ก้องปะคิดว่าไม่ได้เกลียดที่นั่งเงียบ นั่งนึกอยู่ว่าใครอีกคนจะให้พี่ชาร์ก
นี่ว่าพี่บีมถ้าเป็นอีหลอบอย่างนั้นจริงๆนี่คือแย่นะเธอสองคนส่งให้พี่บีมและพี่บีมส่งให้คนอื่นอ่ะ
แล้วพี่ชาร์กแล้วเราส่ง
อุ้ย มี
สิทธิ์
เพราะว่าเป็นรักหกเศร้าเราหกคนเลยนะ
เพราะเราดูพัวพันกันเนาะแบบ ไอคนนู้นเกี่ยวนี่นี่เกี่ยวนั่น
รู้สึกดีใจครับตอนแรกผมไม่คิดว่าจะมีน้องอยู่ด้วยซ้ำตอนแรกผมคิดว่า บีมหรือเปล่าครับคือไม่มีใครมาเล่นกับผมเลยคนแรกที่ผมชวนนี่คือผมชวนชาร์กกับบีมจะมาเตะบอลกับผมอยู่สองคนเนี่ย
เขียนถึงกล้องครับเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่มาเจอเขาในบ้านก็มี moment ได้แบบสบตากับเขาแถมเขาก็ยิ้มให้กับเราเหมือนเปิดใจรับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ไวบี้เยอะไหมเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่
แบบนี้นี่ เยอะแน่เลย
ไม่
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ
จริงเหรออุ๊ยดีใจ
ก็เราแค่แบบว่าเรารู้สึกว่าเรา appreciate กล้องมากแบบ ตอนที่เจอกันวันแรกกล้องดูแบบ friendly มากๆแล้วก็ดูเป็นคนใส่ใจในคำพูดหรือว่าแบบสิ่งที่เราแชร์ให้ฟังแบบเรารู้จักกันครั้งแรกเราแบบเล่าอะไรกล้องก็แบบฟังแล้วก็ ยิ้มตามคิดตามเหมือน
เก็บ detail ไงจะบอกว่าวันนั้นน่ะที่ไปเล่นบอลกันน่ะ
เอาเลยเอาเลย แล้วแบบเสร็จ
เฮ้ยเกือบ
ไปต่อ
สี่รอบแล้วเนี่ย
เป็นบีมแบบเชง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 เราแบบเชี่ยเก่งจังวะ
หรอ
เออจริงๆแบบเก่งเก่งมากๆแบบว่า
เขินแล้วเนี่ย
เอาจริงๆจริงๆแบบว่าเป็นคนแบบคิดทำได้ตอนนั้นขนาด
อืม อืม
ที่เห็นเมื่อวานอะบีมเหนื่อยมากแล้วยังต้องมาพูดอีกอะ
เออ เออ ของเราก็แบบเราชื่นชอบที่แบบมีอยู่จังหวะหนึ่งแล้วกันที่แบบก้องชวนเราไปเล่นบอลปกติเราไม่ค่อยเล่นกีฬาด้วยซ้ำ
อ่า
ก้องแบบทำให้เราแบบเปิดใจเล่นก็ได้แบบไหนๆมาจอยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบอยากเล่นกับก้องด้วยแหละ นั่นแหละเรา ประทับใจในตัวก้องแล้วก็เราอยากสนิทกับก้องถ้าได้คุยกันได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆแบบ
อืม
เราก็คงจะ appreciate มากๆ
ขอบคุณมากมาก <laughs> ก็เรียนรู้กันไปละกันครับ
ได้เราขอก่อน
ได้เลย มา ขอบคุณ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 
กอดนานมากเลย ได้ได้ยังไงก็ไว้เราทำกิจกรรมกันต่อ
มากมาก ได้ได้ได้เดี๋ยวเรามาวิ่งด้วยกันตอนเช้า
ได้ชวนด้วย
ได้โอเคจัดไปก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่แบบเพื่อนรักในความที่ผมเป็นผมในความที่ผมเป็นตัวเองครับ อีกสองคนก็น่าจะเป็นช้างเป็นบีครับน่าจะพูดคุยกันบ่อย
ก็ตอนเราเอาเข้าไปใส่เราก็แบบคิดว่ามันจะไม่มีของใครอย่างเงี้ยแต่พอแบบเห็นมีหลายตัวก็เลยแบบ <laughs> ก็ นิดนึงอะไรเงี้ยแต่แบบ ตอนแรกกะว่าจะเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้คนเดียวแต่แบบพอมันยิ่งอยู่ด้วยกันมันเลยรู้สึกว่า พูดออกมาดีกว่าแต่ก็อยากจะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดพูดไปแล้วก้องจะ เป็นยังไงเรา ก็ยังจะเป็นบีคนเดิมเหมือนเดิม
เอ้ยคือแบบอยากให้แบบบอกตรงๆเลยคือแบบ เราก็แบบไม่ได้อยากให้แบบเก็บอะไรมีอะไรก็พูดออกมาตรงๆอะไรแบบเนี้ยมันก็น่ารักมากๆแล้ว
ก็คือตั้งแต่เข้าบ้านมาใช่ป่ะเจอทุกคนอะไรเงี้ยแต่แบบ ก้องเป็นคนแรกที่เราแค่เห็นแบบวินาทีแรกมันเลยแบบรู้สึกเหมือน ใจมันสั่นอะ ไม่สังเกตหรอทำไมเราแบบชอบคอย take care อะไรเงี้ย
ดีใจขอบคุณมากๆ
ก็นั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดจะ
<laughs> เอ้ยเราแบบ
เขาเรียกไงนะความรู้สึกก้องเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรแต่เราก็จะว่าเราก็จะ
เฮ้ย
take care เหมือนเดิมแหละ
ไม่แต่เราไม่ได้รู้สึกความรู้สึกเปลี่ยนเลยเราแค่รู้สึกแบบขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจมากๆจริงๆก็แบบว่าดีใจจริงๆนะนี่คือแบบจริงๆเราก็ happy มากๆที่แบบที่มีแบบบีเข้ามาแบบช่วย
ใช่ไหม ครับ
ดูแลอะไรแบบนี้มากกว่า
ได้ปะ
แล้วก็ อยากให้แบบดูแลกันไปแบบนี้ตลอด แอน
ครับ
<laughs>
<laughs> แต่แบบ ตอนแรกกลัวมากแบบถ้าเกิดบอกไปจะ
เฮ้ยไม่ต้องคิดมาก
ไงเพราะเราแบบเรากลัวไง
ไม่ต้องคิดมากเว้ย
<laughs> กลัวแบบถ้าเกิดพูดไปแล้วแบบ ตอนนอนมันจะเปลี่ยนไปไหมหรือแบบกินข้าวมันจะกล้าคุยกันไหมอะไรมันเลยแบบรู้สึกคิดหลายอย่างแต่คิดในใจว่า
เฮ้ย
ถ้าเกิดไม่บอกตอนเนี้ย เราก็ไม่รู้จะบอกตอนไหนแล้วก็เสียดายโอกาสเนี่ย เพราะว่าเห็นมันมีน้องไว้พี่หลายตัวเราเลยแบบ เออจะร้องไห้เลย
เอ้ยไม่โอ้โหไม่ต้องร้องนะโอ้กอดก่อนหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อยโอ้
<laughs> อะไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พูดได้ทุกอย่างเลยจริงๆเพราะว่าแบบเราก็อยากให้พูดออกมาที่มันแบบเป็นแบบความจริงความแบบจากใจเราจริงๆครับ
ได้
เราก็พูดจากใจจริงๆเหมือนกัน happy มากๆดีใจนะเนี่ยแบบยิ้มไม่หุบแล้ว
แบบเขินแบบยิ้มก่อนอะอะไรไม่รู้
ไม่เป็นไรพูดได้เลยเราแบบเรา happy มากๆเราแบบเราดีใจแบบยิ่งพูดเราก็จะแบบเอ้ยโอเคนะอะไรแบบเนี้ยจริงๆ
ได้ได้
เป็นความเพราะว่าแบบผมใส่ใจเพื่อนไง คือเราก็แบบไม่อยากให้ใครแบบต้องโดดเดี่ยวหรืออะไรเราก็อยากให้แบบเพื่อนแบบสนุกกับทุกคนมากๆครับ
กล้อง
ฮะ
กล้องแบบคิดยังไงกับ เรา
คิดยังไงกับช้าง
เอออะไร
แบบพิเศษหรือว่า
ไม่
ธรรมดาหรือว่ายังไง
ยังไงก็ได้ที่เป็นที่กล้องรู้สึกกับเราอ่ะ
ใครในบ้านที่ยิ้มแล้วขโมยหัวใจเราไป ก็ เอาเป็น ช้างก็ได้ครับเพราะว่าแบบยิ้มน่ารักดีโอเคครับ เราก็ว่าแบบ ช้างเป็นคนที่แบบน่ารักดีนะแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจเก่งแล้วก็ชอบแบบช่วยเหลือเพื่อนๆ แล้วก็ ช้างเป็นคนที่แบบยิ้มแล้วแบบน่ารักมากๆอันนี้รู้ตัวปะ
จริงเหรอ
ใช่
จริงวะเนี่ย
จริงแล้วก็ รวมๆแล้วมันก็โอเคอ่ะทุกอย่างมันก็น่ารักดีใช่
ดีใจนะเนี่ย ก็กล้องก็เป็นคนเดียวที่เราแบบว่า ตั้งแต่วันแรกที่มาที่เรานั่งติดกันจำได้ปะที่เรานั่งข้างกันอ่ะเหมือนที่เราเจอกล้องอ่ะเราก็แบบก็เราก็รู้สึกดีก็ชอบ
อืม
กล้องแหละ
อ่า
แต่ว่า จะว่าไงไม่ อยากจะ ไม่
ที่
ไม่อยากให้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องไม่ได้รวบรัดไม่ได้อะไรนะแบบไม่ต้อง
อ่าไม่คือเราแบบ เราไม่รู้สึกเครียดเรารู้สึกแบบดีใจมากๆเลยจะบอกว่าแต่ก่อนอ่ะคือ เราไม่เคยแบบมีคนมาพูดอย่างนี้กับเราเลย ตั้งแต่แบบตอนเด็กๆอ่ะ จะบอกว่าแทบจะแบบไม่ค่อยมีคนแบบชอบเราเลยจริงๆว่าแบบตอนเด็กๆเราอยากเข้าหาเพื่อนไงแต่เราไม่รู้ว่าเราจะเข้าหาเพื่อนยังไง
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณมากๆนะที่แบบช้างแบบพูดอย่างนี้ออกมาเราก็ดีใจมากๆจริง
ขอบคุณเหมือนกัน อืมนั่นแหละไม่รู้อ่ะแต่ถ้ากล้องสังเกตกล้องก็จะเห็นว่าเราพยายามทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้ากล้องรู้นะ ไม่รู้กล้องเห็นไหม
ก็ อาจจะพอรู้บ้างแหละ แต่ก็แบบว่าไม่อยากแบบเข้าข้างตัวเองไง อยากแบบให้ช้างได้แบบพูดออกมามากกว่า
เขาแค่รู้สึกว่ากล้องไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอยากคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยแบบ
จริงไหมเนี่ย
เออแบบเขารู้สึกเอาถ้าพูดตรงๆก็ น้อยใจ
น้อยใจ
จริงๆเออ
น้อยใจเรื่องอะไรว่าแบบที่ไม่คุยหรอ
เราอยู่ห้องเดียวกันใช่ป่ะนอนด้วยกันมีบีกล้องแล้วเขาใช่ไหม
อ่า อ่า
เหมือนเขาก็เป็นคนถามคำถามแล้วเหมือนยูก็ตอบแบบตอบนิดหน่อยแต่เหมือนยูเป็นคนชวนคุยแบบบีอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าอ๋อกล้องอาจจะแบบไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 คือแบบจะบอกว่า บีก็แบบเป็นเพื่อนที่แบบน่ารักมากๆก็อยู่ห้องเดียวกันใช่ป่ะก็แบบมีอะไรก็แบบช่วยเหลือกันตลอดอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแบบเราก็คุยกับช้างปกตินะจริงๆคือแบบด้วยความที่แบบ character เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ <laughs> เราก็อาจจะแบบเหนื่อยบ้างแบบแบตหมดบ้างตอบบ้างอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็แบบอยากคุยกับช้างนะจริง
เข้าใจ ก็คราวหลังก็
ๆได้เดี๋ยว
อยากคุยก็คุยเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะคุยมากขึ้นแบบว่าไม่ให้แบบช้างต้องคิดมากโอเคไหม
โอเคครับ
อืม แต่ก็ดีใจมากๆนะที่แบบ บอกช้างได้แบบบอกความในใจออกมา
โอเค
ก็ดีใจเหมือนกันที่แบบที่พูดออกมา
ขอบคุณ
แต่ก็
ขอบคุณที่
มันก็เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเองก็อาจจะแบบ อาจจะวันอื่นอาจจะไม่ชอบแล้วก็ได้ เราดูไปก่อน
ก็ พูดยังไงเดี๋ยวเราเป็นคนชัดเจนอ่ะ
เออเดี๋ยว วันสุดท้ายเดี๋ยวเราจะถามอีกว่า ยังรู้สึกเหมือนเดิมหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวกล้องหรือเปล่าจะเปลี่ยนไปหมายถึงว่าอาจจะแบบไปมีเจอใครหรือเปล่า
<laughs>
บ้างอะไรเงี้ย
อันนั้นก็แบบเอาเป็นว่าวันสุดท้ายเราค่อยคุยกันดีกว่า เราค่อยแบบมาถามคำถามนี้ใหม่ว่าแบบโอเคไหมหรือว่าอะไร จริง
เมื่อไหร่
ๆไม่ต้องคิดมากนะว่าเราจะเครียดเราดีใจมาก
โอเคครับ
ๆโอเคครับ
แต่แม่ร้อนแล้วมั้งเนี่ย
อะไรนะ
เหงื่อออกเต็มเลย
ใช่ดิเพิ่งวิ่งมาเสร็จร้อนมากเลยแหละ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
โอเค ได้ปะ
ได้ไหมเนี่ยเราต้องไปทางไหนอ่ะ
ได้ปะ เราก็ต้อง ปะกลับบ้านกัน
ตรงนี้ปะ
โอเค ระวังนะ
ตายละ
กล้องให้ใคร
อยากรู้ปะล่ะ
ไม่ได้มองคนอื่นเลยเหรอ
ถ้ายอมแพ้แล้วเดี๋ยวบอกแต่ไม่ยอมหรอก
ไม่จะร้องไห้ไม่จะร้องไห้อะ